เวียร์พูดแล้วเรื่องลูก เรื่องราวในวันนี้เป็นเรื่องราวของพระเอกชื่อดัง แถวหน้าของวงการบันเทิงที่หลายคนนั้นรู้จักและชื่นชอบเป็นอย่างมากสำหรับเวียร์ ศุกลวัฒน์เขานั้นเป็นพระเอกที่โลดแล่นอยู่ในวงการบันเทิงมาอย่างยาวนาน ซึ่งหลายคนได้เห็นผลงานที่ผ่านมาของเขากันแล้วก็ต้องบอกเลยว่าเป็นพระเอกที่มีผลงานเยอะแยะมากมาย และผลงานของเขานั้นโด่งดังทั้งนั้นเลยค่ะ พี่เวียร์นั้นเป็นขวัญใจของสาวๆทั้งประเทศ และอย่างที่หลายคนทราบกันดีว่า ได้เข้าประตูวิวาห์ไปแล้ว และก็ต้องบอกเลยว่าตอนนี้นั้นเขากำลังเป็นว่าที่คุณพ่ออีกด้วย พี่เวียร์ก็มักจะมาลงโมเมนต์หวานๆกับทางครอบครัวลงในอินสตาแกรมล่าสุดออกมาประกาศข่าวดีอีกครั้งค่ะว่าสำหรับพี่เวียร์และวิกกี้ภรรยาของเขาไปเปิดใจเฉลยเพศลูกคนแรกในช่อง ว่าเป็นลูกสาวหรือลูกชายงานนี้ได้เฉลยแล้วค่ะ โดยบอกว่าวิกกี้มีพี่น้องห้าคนผู้หญิงหมดเลย วิกกี้เป็นคนที่สอง ส่วนเวียมีพี่น้องสองคนเป็นผู้ชายหมดเลย เวียเป็นคนที่สอง ถามว่าอยากได้ลูกสาวหรือลูกชาย ได้หมดเลยค่ะ แต่วิกกี้อยากได้ผู้ชายเพราะบ้านเป็นผู้หญิงหมดเลย ส่วนเวียเหมือนกันอยากได้ผู้หญิงเพราะที่บ้านมีผู้ชายหมดเลย แต่จริงๆแล้วนั้นชายก็ได้หญิงก็ดีเพราะรักกันอยู่แล้ว วันที่อัลตราซาวด์วันที่ไม่รู้เพศอยู่ด้วยกัน เพราะเวียมัวแต่วุ่นเรื่องบ้านใหม่เพราะอยากมีบ้านให้ลูกจนหมอโทรกลับมาบอกว่าวิกกี้รู้คนแรกตอนแรกวิกกี้บอกว่าลูกแข็งแรงในทุกอย่าง ก่อนที่จะบอกไปว่าได้ลูกสาว ตอนนั้นลุ้นเงียบเพราะตื่นเต้นมากจนลืมบอกที่บ้านเลยว่า พอรู้ก็นั่งยิ้มทั้งวันอารมณ์ดีมีความสุขมาก ส่วนทางวิกกี้ก็ชอบลูกสาวเหมือนกัน ตอนนี้ใกล้คลอดแล้วค่ะ อยากเลี้ยงเองไม่ใช่รับงานแต่อยากได้งานสั้นๆที่ไม่ได้ใช้เวลานาน เพราะอยากมีเวลาอยู่กับลูกอยากเลี้ยงลูก ซึ่งงานนี้ก็ต้องขอแสดงความยินดีกับว่าที่คุณพ่อและคุณแม่มือใหม่ด้วยค่ะ ตื่นเต้นแทนมากๆเลยค่ะ ทายาทคนแรกได้ลูกสาวสมใจเวียร์ ศุกลวัฒน์เลยค่ะ